Portal โจโจ้ Portal ใหม่ที่เพิ่งอัปเดตมาให้ลงได้สำหรับ Portal แต่ละ Portal ก็จะมีความสามารถที่แตกต่างกัน ซึ่งในวันนี้ผมจะมาแนะนำทีมที่ใช้แค่ทีมเดียว ห้า ตัวละครเท่านั้น สามารถโซโล่ได้ทุก Portal ใช้ตัวใดกันบ้าง เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมในคลิปนี้อยู่กันในแมป Anime Story ครับ ซึ่งในคลิปนี้ผมก็จะมาแนะนำทีมที่สามารถ solo Portal ได้ครับคุณผู้ชม ไม่ต้องพึ่งเพื่อนเลย ถ้าเกิดว่ามีทีมนี้สามารถโซโล่ได้แบบสบายๆเลยสำหรับตัว Portal นี้ก็หาได้จากด่านที่ สิบเอ็ด นะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวผมพาไปดูเลย ด่านสุดท้ายนะครับ ตอนนี้เป็นด่านที่ สิบเอ็ด นะครับ ด่านที่หาได้ก็จะเป็นด่านสุดท้ายนี่เลย ที่มี ดี โอ ยืนอยู่ตรงนี้สำหรับตัว Portal ก็จะมีโอกาสได้อยู่ที่ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับคุณผู้ชม Portal ต้องลงที่ล็อบบี้เท่านั้นนะครับ ถ้าเราอยู่ในด่านเราไม่สามารถกดได้นะ เราต้องวาร์ปกลับไปที่ล็อบบี้ก่อนครับคุณผู้ชมถึงจะสามารถเปิด Portal ได้ เดี๋ยวผมลองเปิด Portal ให้ดูเลยนี่ คลิกไปหนึ่งทีนี่ครับจะมี Portal ขึ้นมาแบบนี้เลย ส่วนของรางวัลที่มีโอกาสได้รับก็จะมีเป็นเจ้าตัว ดี โอ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ Secret Orb หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ drop ทีละหนึ่งชิ้น Mythic Orb สามเปอร์เซ็นต์ drop ทีละหนึ่งชิ้น ตัว Stat Chip นะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ drop หนึ่งชิ้น Stat Chip สีทองนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่งชิ้น reroll ด้วยเพชรนะครับคุณผู้ชมนี่เลยก็จะมีของรางวัลตามนี้เลย แล้วก็มี เอ็กซ์ พี กับตัว coin ด้วยครับ นี่เลยสามารถลงได้ทั้งหมด สี่ คนครับ แต่ถ้าเรายิ่งลงเยอะมีเพื่อนลงเยอะนะครับ ตัวมอนมันก็จะเก่งขึ้นตามจำนวนคนที่ลงนะครับคุณผู้ชม ถ้าเกิดว่าใครมีทีมแบบผมครบเนี่ยแนะนำว่าลงโซโล่จะจบไวมากๆครับ แต่เดี๋ยวก่อนที่จะไปดูทีมนะครับ ผมมีสิ่งดีๆมาแนะนำครับคุณผู้ชมใครที่หาร้านกด bundle อยู่นะครับ หรือว่าใครที่หาร้านกด pass นะครับ ไม่ว่าจะเป็น pass map นี้หรือว่า pass map อื่นๆนะครับ ก็ไปจัดได้ที่ Bubble Shop เลยนะ มาครับคุณผู้ชมเดี๋ยวผมพาไปดูในส่วนของตัวละครว่าผมใช้ตัวอะไรบ้างในการ solo Portal ใหม่นะครับ เดี๋ยวผมจะบอกทุกตัวเลยว่าแต่ละตัวมีความสามารถอะไรบ้าง และหาได้จากที่ไหน เดี๋ยวไปดูกันสำหรับตัวละครแรกเลยครับ ที่ผมใช้นั่นก็คือป่าเอสคานอครับคุณผู้ชม ซึ่งเจ้าตัวเอสคานอเนี่ยที่ผมเอามาใช้เพราะว่าเป็นตัวละครแท้งที่สามารถเกิดใหม่ได้ เดี๋ยวมาดูในส่วนของ passive ก่อนเลยสำหรับ passive เอสคานอนะครับจะเพิ่ม damage ตัวเอง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และเมื่อเอสคานอตุยนะครับเอสคานอจะฟื้นฟูเลือดตัวเอง สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และเพิ่ม damage ถึง สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับคุณผู้ชม เจ้าตัวเอสคานอนี้นะครับก็สามารถหาได้จากด่านที่ แปด นะครับคุณผู้ชม เป็นด่านบอสด่านเดียวเท่านั้นนะครับที่มีเจ้าตัวเอสคานอ drop นะครับเอสคานอก็จะมีการ Evo ด้วยนะ ส่วนของ Evo ก็จะเป็นขวานอันนี้เลยครับคุณผู้ชมสำหรับตัวเอสคานอนะครับไม่จำเป็นต้องใช้ buff Monarch แบบผมก็ได้นะ buff ที่ผมแนะนำนะครับก็มีอยู่สอง buff นะครับคุณผู้ชม ถ้าเกิดว่าใคร reroll เหลือจริงๆนะครับก็เป็น Monarch แต่ถ้าใครมี reroll งบจำกัดนะครับก็เป็น buff โซล่าก็ได้นะครับคุณผู้ชม ในส่วนของสวมใส่นะครับที่ผมแนะนำก็มีอยู่สองชิ้นนะครับเป็นแหวนสีแดงอันนี้เพิ่มเลือด สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะหรือว่าจะเป็นตัวฐานอันนี้เพิ่มเลือด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ลดความเสียหายที่ได้รับ สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็ได้ครับสำหรับตัวละครต่อมาครับที่ผมใช้ นั่นก็คือโกคูแบ็กครับ ตัวนี้นี่คือสำคัญมากๆคุณผู้ชม เอาไว้ heal ให้กับเอ็ดคานอร์ครับสำหรับ passive เจ้าตัวโกคูแบ็กเนี่ย เมื่อตัวเนี้ยออกไปโจมตีนะครับ จะ heal ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ให้กับเพื่อนทุกตัวครับ ยกเว้นตัวเองนะครับคุณผู้ชมสำหรับเจ้าตัวโกคูแบ็กนะครับ ก็หาได้จากการลง raid นะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูเลย หาได้จากการลง raid ดราก้อนบอลนะครับคุณผู้ชมเนี่ยเข้ามาที่ raid แล้วก็กดมาที่ Power Arena เลย act ที่ หก นะครับสำหรับ act ที่ drop โกคูแบ็กนะ ก็หาได้จากตรงนี้เลย แล้วก็โกคูแบ็กนะครับใช้ของ Evo ด้วยก็จะเป็นโรดอันนี้นะครับ ถ้าเรายังไม่ Evo นะครับโกคูแบ็กจะฟื้นฟูเลือด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ถ้า Evo มาแล้วจะฟื้นฟูเลือดถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เลย แล้วก็สำหรับ buff นะครับของเจ้าตัวโกคูแบ็กนะครับ buff ตรงนี้ผมไม่ค่อย fix เท่าไหร่ครับ เพราะว่าตัวนี้เอามายืน heal เฉยๆแต่ที่ผมสุ่มมาเป็น buff Monarch เพราะว่าเอามาช่วยทำ damage นะครับ ตัวละครต่อมาครับคุณผู้ชมซงจินวูครับซงจินวูมีบทบาทในการลง portal มากๆครับคุณผู้ชมหลังจากที่ผมได้ test หลายครั้งครับ ซึ่งซงจินวูเนี่ยสามารถสุ่มได้จากตู้นะคุณผู้ชมซงจินวูสุ่มได้จากตู้ ไม่มีอีโวนี่ตอนนี้มาหน้าตู้พอดีเลย สุ่มมาได้แล้วก็เอาไปสุ่ม buff แล้วก็มาเล่นได้เลย ส่วน buff นะครับที่ผมแนะนำนะ ถ้าเกิดว่าใครอยากเอาสุดก็เป็นโมนาดแบบผมก็ได้ แต่ถ้าใครมีรีโดงบจำกัดนะครับ buff ลุงอะไรก็ได้ครับคุณผู้ชม เพราะว่าที่เราเอามาใช้เอามาใช้ในส่วนของตัว passive ครับสำหรับ passive ซงจินวูนะครับ เมื่อ unit ตัวนั้นที่ซงจินวูได้ทำการโจมตี มีเลือดต่ำกว่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ซงจินวูจะ kill unit ตัวนั้นทันที passive นี้มีผลกับบอสครับคุณผู้ชม ซึ่งผมก็ยัด damage ให้กับซงจินวูเต็มที่เลย เอาไปช่วยทำ damage นะครับสำหรับเจ้าตัวซงจินวูตัวนี้ ถ้าเกิดว่าเลือดต่ำกว่า ยี่สิบห้า ซงจินวูปิดทีเดียวหายเลย ตัวนี้คือดีมากๆคุณผู้ชม มาดูที่ตัวละครต่อมาเลยครับคุณผู้ชมนั่นก็คือไซตามะนั่นเองสำหรับไซตามะนะครับ มีโอกาส เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ที่จะ kill ศัตรูภายในหมัดเดียว ถ้าศัตรูอ่อนแอกว่านะครับ แต่ถ้าศัตรูแข็งแกร่งกว่า จะมีโอกาส ห้าเปอร์เซ็นต์ที่จะงัดบอสทีเดียวหายไปเลยนะครับคุณผู้ชมสำหรับตัว passive นี้ก็มีผลกับบอสนะไอตัว ห้าเปอร์เซ็นต์เนี่ย ถ้าเกิดว่ามันติดมันงัดบอสทีเดียวหายเลยนะครับคุณผู้ชมสำหรับเวลาในการลงเนี่ยขึ้นอยู่กับเจ้าตัวไซตามะเลยว่า passive มันถ้าเกิดว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ติดบ่อยก็จะจบไวมากๆนะครับคุณผู้ชม แล้วก็อีก passive หนึ่งเมื่อศัตรูแข็งแกร่งกว่าเจ้าตัวไซตามะไซตามะจะ buff damage ตัวเอง สองร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็ buff damage critical เพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับคุณผู้ชมสำหรับเจ้าตัวไซตามะไม่มี Evo เหมือนกันนะครับไซตามะหาได้จากตู้ครับคุณผู้ชมเป็นตัว Secret นะครับคุณผู้ชม โอกาสในการได้ไซตามะนะครับก็จะอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์นะครับเราก็ต้องมาลุ้น หนึ่งใน ห้า นะ เพราะว่าตอนนี้ Secret มีทั้งหมด ห้า ตัวนะครับสำหรับหลอดการันตีตรงนี้นะครับถ้าเกิดว่าใครไม่มี game pass วี ไอ พี การันตีเพชรอยู่ที่ สาม เอ็ม นะครับถ้าเกิดว่าใครมี game pass วี ไอ พี แบบผมเนี่ยจะการันตีอยู่ที่ สองจุดเจ็ด เอ็ม นะครับคุณผู้ชม ในส่วนของตัว buff ไซตามะนะครับ buff ที่แนะนำก็เป็น buff Monarch เลย เพราะว่าจะช่วยเร่ง damage เจ้าตัวไซตามะเนี่ยได้ดีมากๆครับคุณผู้ชมมีเพิ่มอัตราติด critical ด้วย แต่ว่าที่ใช้จริงๆอ่ะคืออยากให้มันติดบ่อยๆก็คือ passive ตรงเนี้ย ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยไม่ว่าจะเป็น buff อะไรก็ตามนะครับถ้าเกิดว่ามันติด ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยที่มันชกบอสยังไงทีเดียวก็หายแน่นอนครับคุณผู้ชมส่วนของที่ผมใช้นะครับก็จะใช้เป็นของเพิ่ม damage สามสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้เลยและมาถึงตัวละครสุดท้ายแล้วเป็นตัวละครที่คุณผู้ชมอาจจะคาดไม่ถึงแต่ว่าผมได้ลองเอามาใช้มันมีผลดีมากๆครับคุณผู้ชมนั่นก็คือเจ้าตัวเบจิต้านั่นเองสำหรับเบจิต้านะครับมาดูที่ passive กันเลยสำหรับเบจิต้าทุกๆรอบนะครับเบจิต้าจะเพิ่ม damage ตัวเอง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หลังจากที่ผมได้ลอง test เบจิต้ามาหลายรอบนะครับเบจิต้ามันเหมือนจะ buff ตัวเองตันอยู่ที่ สามร้อยเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะเดี๋ยวผมจะไปลองให้ดูด้วยสำหรับเจ้าตัวเบจิต้านะครับว่ามัน buff ตันที่ สามร้อยเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จริงๆอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะว่ามัน bug หรือว่าเขาตั้งใจให้มันเป็น สามร้อยเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แบบนี้เพราะว่าถ้าเกิดว่ามัน buff เรื่อยๆแบบไม่มี limit นะคุณผู้ชมเบจิต้าจะเป็นตัวที่เก่งมากในการลง portal ครั้งนี้นะครับ สำหรับวิธีการหานะครับเบจิต้าก็หาได้จากการสุ่มตู้เหมือนกันได้มาจะเป็นร่างหัวฟ้าแบบนี้นะครับคุณผู้ชมเราต้อง อีโว ก่อนสำหรับการ อี โว นะครับใช้ของ อี โว ทั้งหมดสองชิ้นครับเดี๋ยวผมพาไปดูที่หาของ อี โว เลยที่หาของ อี โว ก็อยู่ที่โลกที่หนึ่งนะครับคุณผู้ชมเป็นด่านบอสด่านสุดท้ายเลยครับนี่ที่มีเบจิต้ายืนอยู่นะครับตรงนี้ สำหรับของ อี โว ก็จะมีโอกาสได้อยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับใช้อันนี้ทั้งหมดสองชิ้นนะอันนี้ก็รูปไม่ขึ้นนะครับคุณผู้ชมสำหรับตัวเบจิต้านะครับเป็นตัวที่ damage ดีมากๆครับคุณผู้ชมจ่าย damage ได้ดีมากๆสำหรับ buff ที่แนะนำนะครับเบจิต้าถ้าเป็นไปได้นะคุณผู้ชม reroll เหลือนะครับสุ่ม reroll ตัวสำคัญสำคัญไปหมดแล้วก็เป็น buff Monarch เลยคุณผู้ชมหรือว่าจะเป็น buff อีเรียลอันนี้ก็ได้แต่ถ้าให้ดีเป็น buff Monarch แบบผมเลยนะครับสำหรับตัวละครที่ผมใช้ก็มีเท่านี้เลยห้าตัวนะครับรูปร่างหน้าตาทีมผมก็จะเป็นประมาณนี้มีตัว tank ตัว heal นะครับ heal เพื่อนทั้งทีมตัวปิด damage ตัวทำ damage สองตัวนะครับตัวทำ damage สองตัวปิด damage หนึ่ง heal แล้วก็แทงเดี๋ยวผมไปลองลงให้ดูเลยครับคุณผู้ชมสำหรับ portal นะครับนี่เลย สำหรับ portal นี้ก็จะมีโอกาสได้ ดี โอ อยู่ที่ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะผมก็ลงไปหลายรอบแล้วเจ้าตัว ดี โอ นี่ก็ drop ยากเอาเรื่องนะครับคุณผู้ชมมาไปลองลงกันเลย นี่ครับเวลาลงคนเดียวเห็นไหมตัวเลือดบอสของผมมัน หนึ่งจุดสอง เอ็ม เองนะเพราะว่าตอนที่ผมลอง test กับเพื่อนอ่ะคุณผู้ชมมันขึ้นไปถึง สอง เอ็ม เลยนะลงคนเดียวมันจะจบไวกว่านะครับนี่เห็นไหมแป๊บเดียวเหลือ ห้าแสนแล้วไวไหมครับนี่เลย ตัวละครที่ผมใช้ก็แบบที่ผมบอกคุณผู้ชมเลย นี่ครับเดี๋ยวดู จบแล้ว ดูเบจิต้าเรียบร้อยครับบอสก็จะมีทั้งหมดสามตัวนะครับคุณผู้ชมมีแค่สามตัวเท่านั้นนะครับหลังจากเคลียร์บอสตัวที่สามเสร็จมันก็จะเด้งขึ้นของรางวัลเลยนะคุณผู้ชมตรงนั้นก็ต้องไปลุ้นอีกทีนึงนะว่า ดี โอ จะออกไหมเดี๋ยวมาดู buff เบจิต้าตอนนี้ buff อยู่ที่ สองร้อยยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วมันตันที่สามร้อยเจ็ดสิบห้าจริงนะคุณผู้ชมนี่ไซตามะคือต่อยติด damage คือแรงมากๆคุณผู้ชมมันไม่หมัดเดียวหายนะครับแต่ก็ทำ damage ดีนะเหมือนจะติด cri นะฮะ นี่เดี๋ยวรอดูนะครับซงจินวูคือมีประโยชน์มากๆแต่อันนี้เหมือนจะปิดบอสได้ก่อนนะครับซงจินวูยังไม่ได้โชว์เลย ตอนนี้ buff มาอยู่ที่ สามร้อยเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ จริงๆ turn เนี้ย ถ้าเกิดว่าเบจิต้าได้ออกแอนิเมชันในการโจมตีอะ ตัว buff damage มันจะเพิ่มเห็นไหม คือมันตันที่ สามเจ็ดห้า คุณผู้ชม แต่แค่ สามเจ็ดห้า ตรงเนี้ยก็เยอะมากแล้วนะครับสำหรับเจ้าตัวเบจิต้า เพราะว่ามัน buff ถึง สามร้อยเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยคือ buff เยอะมากๆครับคุณผู้ชมนี่ดูเลือดบอส เห็นไหม เหลือหนึ่งล้านหนึ่งแล้ว เอาตัวเอ็กคานอเอ็กคานอก็ bug นะครับ จริงๆต้องมีเกิดใหม่นะ แต่ไม่เป็นไร สามารถจบได้เหมือนกัน ชิวๆครับนี่ซงจินวูปิดเรียบร้อย หนึ่งนาที ยี่สิบหก วิ เป็นไงครับคุณผู้ชม เดี๋ยวไปลองลงอีกรอบหนึ่งแล้วกัน มา ลองลงตัว Portal ที่มันเพิ่มนี่ไง เพิ่ม stat เพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับ Portal นี้ มา ตัวบอสก็จะเลือดเยอะกว่าด่านเมื่อกี้นะครับ นี่ หนึ่งจุดสี่ เอ็ม เมื่อกี้ หนึ่งจุดสอง นะครับ แต่ละ Portal มันก็จะมี passive ที่ต่างกันไปนะครับคุณผู้ชม แต่ว่าทีมเนี้ยผมได้ลองลงทุก passive แล้วนะสำหรับตัว Portal ไหวทุก passive ครับ ถึงเอ็กคานอจะ bug ตุยก็ไหวครับ แล้วยิ่งเอ็กคานอมันไม่ bug นะครับ มันเกิดใหม่มาเลือดสองแสนนะสำหรับเอ็กคานอผมเนี่ย ยิ่งชิลเลยคุณผู้ชม คือรับ damage ได้แบบชิลๆเลย ที่สำคัญเลยนะครับ ตัว heal ครับ ถ้าไม่มีตัว heal อ่ะ ตัวบอสอ่ะ มันจะมีอยู่บอสตัวหนึ่งนะครับคุณผู้ชม มันจะโจมตีห้าตัวเลยนะครับ เราจะโดนแบบนั้นไปเรื่อยๆ จนเราไม่ไหวนี่นี่นี่ตัวนี้ ตัวนี้คือมัน skill ทีคือห้าตัวเลยนะครับ นี่เห็นไหม ออกแอนิเมชันทีคือตีห้าตัวเลย แล้วมีตัว heal อ่ะ มันก็เด้งกลับไปเต็มหลอด แต่ว่ามันจะไม่ heal ตัวเองนะ แต่ว่าถ้าเราใส่เอ็กคานอมา ตัวที่มันรับ damage หลักอ่ะ ก็คือเอ็กคานอเลยคุณผู้ชมนี่ เห็นไหม เลือดลด เลือดลดเสร็จ heal เวลาออกแอนิเมชัน heal แบบนี้รัวๆครับ แล้ว heal ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ คือ heal เยอะมากๆเลยนะคุณผู้ชม เบต้านี่คือ damage แรงมากคุณผู้ชมนี่เห็นไหม อันนี้ไม่ bug นะครับ เกิดใหม่แล้ว เลือด สองแสนสี่ รอบนี้น่าจะจบแล้ว ส่งปาดเรียบร้อย เป็นไง ง่ายไหม ตัวนี้ สาม เอ็ม เดี๋ยวคุณผู้ชมดูครับ เลือด สาม เอ็ม นะ โซโล่ได้แบบชิวๆครับ แต่ถ้าใส่ติด ห้าเปอร์เซ็นต์ นี่ก็คืองัดทีเดียวหายไปเลยนะคุณผู้ชมนี่ เห็นไหม เดี๋ยวดู ดู damage เบนะครับ เดี๋ยวเราดู damage เบรอบนี้ ตอนนี้เหลือสองล้านสามนะฮะ เนี่ยไซก็ต่อยแรงนะคุณผู้ชม นี่ เบสามแสนนะครับ แรงมาก ตอนนี้ครึ่งหลอดแล้ว เป็นไง หรือว่าถ้าใครมีทีมที่มันดีกว่านี้ ก็แนะนำได้นะ แต่ส่วนตัวผมได้ลอง test หลายทีมแล้วนะคุณผู้ชม ลองเอาโกโจคริสต์มาสมาใส่ ลองใส่โกคูนะครับ ลองใส่หลายๆตัว ผมรู้สึกว่า comp เนี้ยมันทำให้จบได้ไวมากคุณผู้ชม ถ้าเกิดว่าไซตามะมันติดบ่อย แต่เอาจริงนะ ตัวไซตามะนี่คือ key หลักเลย ถ้าติด ห้าเปอร์เซ็นต์ บ่อยก็ยิ่งทำเวลาได้ดีนะครับคุณผู้ชม แล้วก็ในส่วนของตัว Portal เนี่ย เวลาเรากดลงไปจบแล้วอะเห็นไหม มันไม่สามารถลงต่อได้ เราต้องไปเปิด Portal ใหม่เรื่อยๆ นี่รอบนี้ก็ หนึ่งนาทีห้าสิบเจ็ด นะครับ สามารถลงโซโล่ไหวทุก passive ครับคุณผู้ชม สำหรับทีมนี้ สำหรับทีมนี้ก็มีประมาณนี้ครับคุณผู้ชม ถ้าใครเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ผมก็ฝากแชร์ต่อให้กับเพื่อนๆด้วยนะ ใครที่หาทีมลง Portal อยู่แนะนำนะครับ ไปปั้นทีมตามนี้เลย ส่วนวิธีการหาตัวละครผมก็ได้บอกครบทุกตัวแล้วนะครับ และในคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ให้ผมกันคนละทีด้วย แล้วไว้เจอกันคลิปหน้าครับ